สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ อึดถึกทนไว้ใจได้ครับรุ่นนี้ Honda City นะครับ 1.5 ออโต้เครื่อง VTEC มือเดียวป้ายแดงครับ ผ่อนได้ด้วยครับ 3,500 โดยประมาณนะครับ เน้นใช้งานสบายๆเลยครับ ชิวๆเน้นเอาไปใช้งานลองมาชมกันดูนะครับ กับ Honda City ปี 2006 มือเดียวป้ายแดง 145,000 บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คมาทุกระบบ มือเดียวคุณสุภาพสตรีใช้งานนะครับคันนี้ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ จะสดก็ได้จะผ่อนก็ได้นะครับ โทรได้นะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์ก็ได้นะครับ รถอยู่แถวจตุจักรนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ Honda City โฉม ZX นะครับ 1.5 ออโต้เกียร์ 7 สปีด เครื่อง VTEC อึดถึกทนครับ ปี 2006 รถสวยมากๆ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ลองคำนวณดูนะครับ 145,000 บาทกับ Honda City ปี 2006 และก็ผ่อนได้ด้วยนะครับ 3,500 โดยประมาณนะครับสำหรับสมาชิกเครดิตดี เน้นหารถใช้งาน รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ถูกต้องกฎหมายครับ คัดรถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงาน ยังดูใหม่มากๆนะครับ ไมล์แท้ 160,000 กิโลเมตรนะครับ รับประกันไมล์แท้แน่นอน รับประกันโครงสร้างรับประกันการโอนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ โอนได้แน่นอน โอนจังหวัดไหนก็ได้นะครับ สภาพโดยรวมสวยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็เกียร์ 7 สปีด เบาะผ้าเดิมแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนกลางนะครับ คันนี้ผ่อนได้สดได้นะครับ ลองคำนวณตรวจสอบนะครับ ไปดูรถเช็ครถได้เลยครับ อยู่ที่จตุจักรนะครับ แถวแยกจตุจักรนะครับ ฉะนั้นใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ลองชมดูนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คก็ได้นะครับ แต่ที่แน่นอนคือผมคัดรถและเช็คมาแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำไม่จม พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งได้ครับ ลองชมเช็คคำนวณตรวจสอบดูครับ รถสภาพนี้สวยๆ สมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในเบาะผ้านี่นะครับกุญแจครบครับ book service อยู่ครบ เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ เอกสารครบครับ ภาษีไม่ขาดนี่นะครับ ลองชมเช็คดูได้เลยครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ City Club นะครับ ทั้งการซ่อมบำรุงดูแลและอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง ลองเข้าไปศึกษาได้ครับ โดยรวมแล้ว Honda City เป็นอีกหนึ่งรุ่นในเครื่อง 1,500 ที่น่าใช้มากๆครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้คัดและเช็คมาแล้วด้วยครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยสะอาดเดิมนี่นะครับ เจ้าของเดิมก็เป็นคุณผู้หญิงนะครับ ใช้ทนุถนอมนะครับ ใช้มาดีมากตั้งแต่ปี 2006 ก็ใช้ไม่มากไม่น้อยครับ 160,000 กิโลเมตรนะครับ เช็คชมตรวจสอบนะครับ ว่าจะสวยจริงดังที่นำเสนอหรือเปล่านะครับ ที่แน่นอนคือคัดรถไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำไม่ตัดต่อมาให้สมาชิกได้เลือกได้ชม เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างก็สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขาย คลิกชื่อคลิป